ทำแตกพ่ายขนาดนี้ จะยอมตายเยี่ยงราชสีห์หรือจะหนีเยี่ยงสุนัขวะ
คนอย่างกูจะมิงเลิศฟ้า กูขอตายกลางสนามรบเลยนะเว้ย
อ้าว นี
มึงก็ตายซะเลย
่
อยากตายแล้วจัดให้มา
ฝ่าบาทระวังตัวพระเจ้าค่ะ
โอ้โห ไอ้นี่อยากตาย
มันอยากตายมาก
ไม่อยากตายจังวะ
ขอได้ชอบฝ่าบาท
ชนะศึกแล้ว
เดินทางกลับเมืองเถิดพระเจ้าค่ะ
ใช่พี่พระองค์ท่านขอบใจทุกคนมากก็ทำดีมากเพราะฉะนั้น ยกทัพกลับเข้าเมืองหลวง
ทุกคนโปรดทราบปัจจุบันพระองค์โลกนารายณ์
ธง
ได้ยึดไทยเหนือเป็นผลสำเร็จแล้
พระบาทยึดไทยเหนือ
วทุกคนโปรดทราบ
นัตยา ลูกพ่อ
สร้างความตกใจกับรามินทรด้วยความเป็นห่วงลูกทั้งสองและเมียรักนาตยา
นัตยา เมื่อสิ้นสำเนียงเสียงประกาศ หัวใจ จะขาดร้อนร้อน โอลาเอ่ย รามินทร ยามนี้ถึงตอนคับขัน
ขอบคุณนะครับ
มองเห็นผืนธง เราคงต้องถอย หากคิดย้อนรอยคงยาก
มาในเซตอีกนิด
ทัพจะพายใจปฏิพักษ์
สู้ไม่ได้ นัตยา
มิอาจจะหัก เหหัน
เกิดขึ้นได้ยังไง
ต้องมาสูญสิ้นเพราะความสุขเพราะธง
ลูกพ่ออยู่ก่อน
นั้นถูกเปลี่ยนสี จะทำชนะ อย่างไรแล้วนี่คงสิ้นศักดิ์ศรีอวสาน
ชนะทัพเขามาแท้ๆแต่ต้องกลับ มาแพ้มาพาย ต้องเกิดเรื่องเข้าเมืองไม่ได้ จะทำชนะ กันแล้วนาน ลูกก็มาหาย เมียก็มาห่าง ต้องหมด หนทาง ตามทัน
พระองค์ท่าน ทรงพระเย็นก่อน
นัตยา
ทำใจดีๆก่อนนะพี่ค่ะ
ทุกๆปัญหาย่อมมีทางแก้นะพระเจ้าค่ะ
สร้างความเสียใจกับรามินทรด้วยความเป็นห่วงลูกและเมีย
ค่อยๆคิดค่อยๆไต่ตองให้ดีพระเจ้าค่ะ
ตอนนี้ไม่มีทางแก้แล้ว หนทางที่ดีที่สุดพวกเจ้าฟังให้ดี
พระเจ้าค่ะพระองค์ท่าน
นำให้พลทหาร เข้าสู่ประตูด้านหลังเมือง ไปช่วยทุกคนออกมาให้ได้ ส่วนเราจะเข้าช่วยลูกกับเมียเรา ถ้าช่วยได้เมื่อไหร่ไปเจอในเขตชายแดนเราเจอพวกเจ้าที่นั่นโชคดี
รับด้วยเกล้าพี่
นัตยา
ชมการแสดงต่อ
ลูกพ่อ
ไปน้องพี่ก่อน
ไปนัตยา
จากท้องเรื่องดวงใจแม่ภาคหนึ่งครับ จะพาท่านผู้ชมมาพบกับอีกครอบครัวหนึ่งนะครับ